สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับ
ก็ สำหรับ property นะครับ <coughs> เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการจัด KS Property Day นะครับ ก็เชิญ listed company 5 บริษัทมาร่วมกันให้ข้อมูลในฝั่งของ industry นะครับ ก็มี AP Thailand นะครับ มี Land and House มีแสนสิริ มีศุภาลัย แล้วก็ปีนี้อาจจะแอบเติม KBank มานะครับ พูดเกี่ยวกับ Post Finance นิดนึง เพราะว่ามี demand เข้ามาขอประเด็นตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะว่าอยากจะทราบเราก็จัดได้ก็จัดให้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจของ อีเวนต์เนี่ยก็คือว่าทั้ง 5 บริษัทเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าคาดว่า bottom ของ cycle นี้ของ residential business เนี่ย ได้เกิดขึ้นแล้วในปีนี้นะครับ แล้วก็คาดหวังปีหน้าผลประกอบการของกลุ่มเนี่ยจะมีการฟื้นตัวขึ้นนะครับ ซึ่งเวลาคุยกันในที่นี้ก็คือตัว top line นั่นแหละนะครับ ว่าปีนี้ยอดขายรายได้หายไปนะครับต้องมากดดันเรื่อง pressure เรื่อง margin ถึงจะเอารายได้กลับมาได้ แต่ว่าปีหน้าเองเนี่ยด้วยฐานปีนี้ที่ต่ำผิดปกตินะครับ เพราะปีนี้มันมีอีเวนท์ที่ ไม่ปกติเนี่ยเข้ามาเยอะนะ ทั้งโอเคแผ่นดินไหวเอง
อืม
ทั้งเรื่องภาษีทรัมป์เองนะครับ แล้วก็ supply ที่มันดูเยอะนะครับ ภาพเศรษฐกิจที่มันดู soft เนี่ยก็คือตอนต้นปีเรายังมอง GDP growth ปีนี้กัน 2 ปลาย 3 เลยอ่ะ ตอนนี้เหลือต่ำ2
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ supply มันถูกเตรียมไว้เยอะกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง เพราะอยู่ดี demand มันก็หายไปนะครับ มันก็มีหลากหลายปัจจัยที่ทำให้ปีนี้เองเนี่ยในส่วนของตัวยอดขายแล้วก็รายได้มันหายไปเยอะ ส่วนปีหน้าเองเนี่ยด้วยฐานที่ต่ำผิดปกตินะครับ หวังว่าปีหน้านะครับจะไม่มีอะไรที่มันเป็น abnormal situation มาดึงเรื่องราวพวกนี้ ถ้ามันปกติหมดเนี่ย ในมุมของฐานที่ต่ำปีหน้าน่าจะกลับไปฟื้นตัวได้ แม้ว่าจะยังต่ำกว่าช่วง ปกติก่อนหน้าโควิดก็ตามเนี่ย แต่มันก็มีการ growth ที่สูง แล้วก็การเตรียมตัวของผู้ประกอบการในแง่ของ ตัว inventory ต่างๆเนี่ยนะครับ การเปิดตัวที่น้อยลงมันก็จะช่วยทำให้ตลาดดู healthy ขึ้นนะครับ ในรายละเอียดเนี่ย คอนโดดูเหมือนมีสัญญาณการฟื้นตัวนะครับขึ้นเพราะว่า supply ที่ถูก add เข้ามาในตลาดหลังจากช่วงโควิดเนี่ยมันน้อยลงนะครับขณะที่ในส่วนของแนวราบนี่ add เข้ามาเยอะมากเลยก็ยังคงท่วมอยู่สำหรับ supply ก็ต้องใช้เวลาในการที่จะลด inventory นะครับลงเพราะฉะนั้นแนวราบยังเหนื่อยนะครับแต่คอนโดเริ่มส่งสัญญาณฟื้นตัวซึ่งมันก็ in line กับสิ่งที่เราเขียนไปในช่วงต้นปีนะครับ ถ้ามาดูในส่วนของตัวผู้ซื้อกันบ้าง ปกติมี 3 กลุ่มเนาะเป็น real demand เป็นผู้ซื้อที่เก็งกำไรแล้วก็ลงทุน ซึ่งผู้ซื้อที่เป็น real demand เนี่ยประมาณสัก 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับยังอยู่ แต่ว่า speculator กับ investor เนี่ยลดลงไปเยอะมากๆ ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ <coughs> จำนวนยูนิตในการซื้อขายเนี่ยมันลดลงนะครับ ดังนั้นก็เลยทำมาซึ่งการแข่งขันที่รุนแรง แล้วก็ในเชิงของบ้านเดี่ยวระดับบนก็ แข่งกันดุมากขึ้นนั้น margin ยังต่ำอยู่นะครับคำถามก็คือว่าเมื่อไหร่มันจะกลับมานะครับ มันต้องใช้เวลาในการ consolidate เขาเรียกว่าอะไร ใช้เวลาในการปรับตัวหาจุดสมดุลใหม่นานแค่ไหนนะครับ ซึ่งก็ไม่มีใครตอบได้ แต่ว่าทุกคนก็บอกว่า supply เนี่ย control ได้ แต่ demand คงต้องพึ่งพาเศรษฐกิจ GDP growth เราจะกลับมา 3% 4%เมื่อไหร่นะครับ ก็จะเป็นตัว สัญญาณที่เป็น leading indicator ที่ทำให้ ตัว property กลับมาดีครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เลยดูว่าทั้งหมดมัน negative แหละนะครับ แต่ว่าก็เริ่มเห็นสัญญาณคอนโดฟื้นตัวปีหน้าน่าจะกลับมาได้ ปัจจัยบวกก็คือมีดอกเบี้ยที่ลง นะครับ มาตรการภาครัฐที่คาดว่าจะออกมาเพิ่มเติม แล้วก็การผ่อนปรน LTV ที่ดูดี อันนี้คือเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ อันนี้ลงรายละเอียดนิดๆนะครับ สั้นๆ เร็วๆเลยของแต่ละคนนะครับ AP นะครับเขาจะเน้นการขาย asset ของสินค้าของเขาเนี่ยเป็น value for money คือเข้ามาแล้วดูชอบนะครับ ราคา competitive แล้ว space ดี ฟังก์ชันดีนะครับ จะเน้นขยายโครงการให้ทั่ว เพราะว่า rejection rate สูง ลูกค้าไม่มีกำลังซื้อเขาต้องจับปลาให้ได้มากที่สุด อันนี้เป็นกลยุทธ์ของ AP ซึ่งเขาทำได้ เพราะว่าเขา balance sheet แข็งแรงนะครับ แล้วก็ build base มานาน กลยุทธ์ของแต่ละคนอาจจะไม่ต่างอาจจะมองเหมือนกันแต่ทำได้ไม่เหมือนกัน เพราะว่าสถานะของแต่ละคนไม่เหมือนกัน Land and House นะครับ ขอเวลาอีกปีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวปี 27 ถึงจะกลับมาปีหน้ายังขอเวลาในการที่จะระบาย inventory เพราะ Land เนี่ยเขามองตลาดปีนี้ไม่แย่สร้างมาไว้เยอะ แต่สุดท้ายยอดขายมันไม่มา ก็เลยทำให้เขาเหลือ inventory เยอะนะครับ ก็คงต้องใช้เวลาในการระบายตัวนี้เพิ่มเติมนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจบ้านที่มีคุณภาพของแลนด์ตอนนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสในการที่จะได้ซื้อในราคาที่ดีกว่าปกตินะครับ แสนสิรินี่ก็เก่งก็คือในเรื่องเน้นของการปรับตัว คือมองเห็น demand ตรงไหนฉันปรับสินค้าฉันวิ่งไปหาได้นะครับตลาดบนแพงดีฉันก็ปรับขึ้นไปทำพอเริ่มซาลงก็ liquidate แล้วก็มาตลาดกลาง แล้วตอนนี้ก็คือจะไปขยายภูเก็ตเพิ่มเติม ซึ่งภูเก็ตเข้าไปหลายปีแล้ว แต่ว่าก็มองเห็น opportunity ในส่วนของต่างชาติที่เขาจะไปเน้นเพิ่มนะครับ ส่วนศุภาลัยเนี่ยก็จะเน้น real demand นะครับบูคอนโดนะครับแล้วก็จะใช้ความได้เปรียบเชิงการแข่งขันในเชิง economy of scale ทั้งในเรื่องของการก่อสร้าง แล้วก็ต้นทุนในการที่จะไปแข่งขันนะครับ แล้วถ้าหลังๆเราดูเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาปรับ product ตลอด ยังมี room ให้ปรับ product นะครับ แล้วก็จะสร้างภาพลักษณ์ขององค์กรให้ดูทันสมัยมากขึ้น ซึ่งเขาก็ทำได้ดีนะครับ สุดท้ายเนี่ย KBank นะครับ มองตลาด mortgage loan <coughs> growth ไตรมาส3เป็นบวก ซึ่งก็ต่างกับคนอื่น ทุกคนก็มองสถานการณ์ Q3 ไม่ได้ดีมากแต่ทำไมถึง growth ได้นะครับ เขาก็บอกว่าเขาเห็นสัญญาณ non listed มีความ active มากขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูถ้าเกิด
อืม
loan growth เป็นบวกเนี่ยก็จะเป็นพวกนี้ มันอาจจะไม่ได้บอกว่าพอ loan growth บวกปุ๊บ listed จะเป็นคนร้ายไม่ใช่ตลาดมันกว้างนะครับ แล้วก็ มันก็มีในเรื่องของ การแข่งขันใน ผู้ปล่อยกู้ด้วยกันในสถาบันการเงินก็ยังคงรุนแรงอยู่นะครับ ยังมี offer rate ดีๆ อยู่ เพราะฉะนั้นในสถานการณ์แบบนี้ถ้าเกิดคนที่มี creditability ดี นะครับ ก็อาจจะสามารถต่อรองกับสถาบันการเงินได้อัตราดอกเบี้ยที่ถูกมากๆได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเขากำลังบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่แบงค์ไม่ปล่อยกู้ แต่ปล่อยแต่เผอิญว่าหน้าตาของลูกค้าจะมีภาระเยอะขึ้นในช่วงที่ผ่านมามันก็เลยทำให้ปล่อยยากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ในมุมของตัว non listed น่าจะ active ขึ้นใน Q3 น่าจะเป็นตัวดัน loan growth เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าตัวเลขเป็นยังไง แต่ถ้าถามพี่นะ พี่ก็คุยกับ developer รายใหญ่หลายเจ้าเนี่ยเขาก็แปลกใจเนี่ยว่าเฮ้ย loan growth จะมายังไง แต่ว่าถ้าให้พี่เดาก็คือ non listed เนี่ยเขาน่าจะใช้ pricing strategy เยอะบน product ที่ไม่แย่ บนราคาที่ลงเยอะก็อาจจะมีคนไปสนใจคว้า opportunity ในช่วงตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันคงจะไม่ last long แหละนะครับ ก็คงมองข้ามถัดไปถ้า inventory พวกนี้หมดเนี่ย loan growth ก็คงจะไม่ได้วิ่งแรงเหมือนในความคาดหวังใน quarter ที่ 3 เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นภาพรวมทั้งหมดจาก KS Property Day นะครับ เรายังคงชอบตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มีพอร์ต diversify แล้วก็ balance sheet ที่ดีก็ยังคงชอบ AP แล้วก็แสนสิริเหมือนเดิมครับบอมครับ
ครับพี่โจ key takeaway แรกผมสนใจเรื่องหนึ่งคือมีโอกาสที่จะ bottom ในปีนี้ แต่ถ้าให้พี่โจมอง 5 บริษัทที่เราคุยเนี่ย ใครดูเหมือนมีความมั่นใจว่าจะฟื้นแบบ ฟังจากโทนผู้บริหารแล้วก็ฟังจากโทนที่ลูกค้าถามนะครับ ใครที่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยรู้ว่า bottom แต่ฟื้นแบบ ยังไม่กล้าพูดเต็มปากค่อยเป็นค่อยไปกับใครที่ดูเหมือนกับแบบมั่นใจว่าเอ้ยเขาไปละแล้วเขากำลังจะฟื้นละถ้าให้พี่โจจับโทนของ Q&A ด้วยและโทนที่พี่โจนั่งอยู่กับผู้บริหารด้วยครับ
ครับ คนที่มั่นใจมากที่สุดก็คือศุภาลัย
โอเค
นะครับเพราะว่า response ในช่วงที่ผ่านมาของตัวคอนโดเนี่ยเขาทำได้ดีนะครับและจริงๆมันนอกจาก market แล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องรายละเอียดของเขาที่ชัดมากกว่าคนอื่นนิดนึงตรงที่ว่าปีนี้เนี่ยคอนโดมิเนียมเขาเสร็จ1โครงการแค่ 1,200 ล้าน แต่ปีหน้าเนี่ยจะมีเสร็จ 4-5 โครงการมูลค่าก็ 6-7 พันล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีตัวช่วยนะครับที่มากกว่า ปีนี้เขา add โครงการแนวราบมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับปีหน้าที่จะมี add โครงการเข้ามาอีกมันจะมีอาวุธในการที่ออกไปสู้กับทางตัวตลาดนี้มากขึ้นเพราะฉะนั้นปีหน้าศุภาลัยน่าจะมีความชัดเจนว่า growth ได้ดีนะครับ ถัดไปก็คือจะเป็น AP นะครับที่ก็ค่อนข้างมั่นใจในแง่ของการทำธุรกิจของเขาที่เขาเน้น จับปลาเยอะๆนะครับแล้วก็มาสกรีนแล้วก็มีการปรับ Product ตัวเองตลอดเวลาคือเขาบอกว่าแม้ว่าจะแบรนด์เดิมนะครับแต่พอเข้าไปเนี่ยหน้าตาบ้านจะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นในมุมของตัวอาวุธที่เขาจะออกมาสู้เนี่ย มันก็คือ coverage ที่มันกว้างแล้วก็ความทันสมัยของตัว product นะครับรองลงไปเป็นแสนสิรินะครับที่ก็ฐานใหญ่นะครับแต่ว่าเขาก็ยังคล้ายๆกับว่าตอนนี้อาจจะติดเรื่องบ้านแพงนิดนึงที่มัน slow down ลงมานะครับก็ต้องใช้เวลาในการปรับพอร์ตนานกว่าอีก2เจ้าที่เขามีพอร์ตตรงกลางมากกว่าแล้วก็สุดท้าย Land and House อย่างที่บอกไปว่าเขาขออีกปีหนึ่งนะครับเดี๋ยวปี27คงกลับมาเต็มๆนะครับซึ่งก็เป็นไปตามที่เรา forecast เลยเพราะว่าปี27จะมีวันเวลานะเจ้าพระยาเสร็จซึ่งเป็นโครงการคอนโด 15,000 ล้านขายไป 54% เนี่ยใหญ่มากก็จะเป็นตัวโอนที่ช่วยเพิ่ม growth ให้เขาเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นเมื่อเทียบกับกลุ่มครับบอมก็เรียงตามนี้ครับ
โอเคได้ครับอ่ะนี่ก็คือภาพรวมนะครับของ การประชุมนะครับของทางผู้บริหารกับทางลูกค้าของเรานะครับก็จัดโดยทางพี่โจเองนะครับ KSEC นะครับงั้นผมขอลงมาที่คำถามตัวอสังหานิดนึงแล้วกันนะครับพอดีเมื่อเช้าเราก็มีการคุยกันประชุมกันภายในนะครับ พี่โจก็บอกว่าจากประสบการณ์ของพี่โจเนี่ย การ rebound ของ PE รอบที่ผ่านมาที่ตอนนั้นพี่โจผมจำได้พี่โจบอกว่าเฮ้ยมัน4เท่านะ มันอยู่4เท่ามันอยู่5เท่าเนี่ยมันดูแบบ เหมือน oversold จนเกินไปอ่ะนะครับทั้งในเทคนิคทั้ง
ผิดปกติ
fundamental ทั้งราคาหุ้นเทลงมาจนแบบไม่สนใจยิวแล้วเลยเนี่ยตอนนี้บางตัวก็เริ่มเด้งขึ้นมาละนะครับ พี่โจมองว่า กรอบของการเด้งระดับเหมาะสมเนี่ยมันควรอยู่ตรงไหนบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเด้งแรงเกินไปหรือเปล่าบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็เพราะปีหน้ามันจะกลับมาโตในรอบ4ปีอ่ะ คือจุดสมดุลของ PE กลุ่มของอสังหาตอนนี้พี่โจคิดว่ามันควรจะขึ้นมายืนที่เท่าไหร่ครับจากการที่มัน rebound มาจาก4เท่า5เท่า
โอเคคือปกติเนี่ยคือเดิมทีเดียวนะในระยะยาวเนี่ย PE อสังหาเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเนี่ยมันคือค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 8นะครับ8เท่าอันนี้คือแบบปกติมากๆนะครับแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คงต้องยอมรับเนอะว่าตลาดเนี่ยมันไม่มีการเติบโต
โอเค
นะครับ
อา
developer นะครับที่จะโตได้ก็คือกิน market share ก็กินมาระดับหนึ่ง
อืม
จากนั้นเองภาพด้วยฐานของ developer ที่ใหญ่มากกำไรเมื่อก่อนนี้แต่ละคนไม่ใช่เท่านี้นะครับน้อยกว่านี้เยอะก็คือขึ้นมาตลอดทางเพิ่งมา
อืม
collect 2-3 ปีนี้
อืม
ดังนั้นเองกำลังจะบอกว่า growth rate ในอนาคตเมื่อเทียบกับ growth rate ในอดีตเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับอดีตจะมากกว่าในอนาคตเมื่อ
อืม
growth rate ในอนาคตน้อยกว่าในอดีตมันก็ imply ได้ว่า ตลาดจะให้น้ำหนักในแง่ของ valuation เนี่ยที่ลดลงเพราะฉะนั้นเราก็มองระดับ PE ที่8เท่าเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยเป็นระดับที่อาจจะเป็นจุดสูงละ นะครับ
อืม
6ถึง7เท่าแถวๆนี้ก็จะเป็นระดับที่น่าจะเป็นจุดเหมาะสมใหม่นะครับสำหรับกลุ่มเพราะว่าด้วยตรงนั้นเองมันก็ turn มาเป็น dividend yield 6-7% นะครับได้นะครับ ดังนั้นเองก็เป็นอะไรที่เป็นคล้ายๆเป็นจุดเหมาะสมในการลงทุนสำหรับ risk return trade off ของกลุ่มนี้นะครับคราวนี้เองเนี่ยถ้าดูในแต่ละตัวรอบที่ผ่านมาก็ rebound อย่างที่บอมพูดก็ถูกเคยลงไป4เท่ากว่านะครับตอนนี้หลายๆบริษัทก็ปรับเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าก็ยังอยู่ในระดับประมาณสัก5เท่ากว่าถึง8เท่านะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในมุมของบางบริษัทที่
อืม
PE อยู่ยังต่ำกว่า 6-7 เท่าอยู่เนี่ยเราก็คิดว่าก็ยังมี room นะครับให้เขา improve ขึ้นนะครับได้เพราะว่า ในส่วนของ growth ปีหน้าเนี่ยชัดเจนนะครับว่าณขณะนี้ถ้าไม่มี new factor ที่มันเป็น negative ใหญ่ๆเข้ามาเนี่ยมันคงจะ growth กลับมาได้ แล้วมันก็จะ turn ภาพน้ำหนักของกลุ่มเนี่ยให้มันกลับขึ้นมาเป็นบวกได้อีกนะครับก็มองไปที่AP กับ Siri นะครับจริงๆแอบมอง SC ไว้ด้วยแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ถึงจังหวะในการที่จะ call เต็มๆนะจริงๆแอบบอกไว้ก่อนว่า SC ปีหน้าคอนโดเสร็จตัวใหญ่ 2 ตัวนะครับก็ถ้าแค่แนวราบ ไม่ drop ลงไปเยอะปีหน้าก็จะโตเยอะมากแล้วสำหรับ SC Asset นะครับอันนี้ก็แอบเหมือนเกริ่นตอนนั้นเกริ่น
อืม
Origin ไว้ทีหนึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวมาแอบเกริ่นตัว
อืม
SC ไว้หน่อยนึงละกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวบอกเดี๋ยวคุยแต่2ตัว AP สุAP Siri แล้วเดี๋ยวแอบศุภาลัยมีอยู่แค่นี้หรือเปล่าคือมันมีแต่ว่า timing มันอาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดเป็น long term investor จริงๆถามซื้อเก็บได้เดี๋ยวรอเขากลับมาก็เป็นไปได้นะครับส่วนศุภาลัยจริงๆเราชอบมากเลยนะเป็นบริษัทที่ทำทุกอย่างอยู่ใน pace ของปีหน้าก็โตได้ดีมีคอนโดเสร็จมากกว่าปีนี้ แนวราบถ้าดูบ้านที่เมื่อกี้เราอธิบายไปบ้านเขาปรับปรุงอยู่คือต้องยอมรับ
อืม
ว่า ความสวยงามหรือว่า look ของบ้านของศุภาลัยเนี่ยตอนนี้ดีขึ้นกว่าอดีตเยอะแต่ก็ยังมี room ให้ improve ไปเมื่อไปแข่งกับเพื่อนๆที่เขาอาจจะเป็น top ของ
อืม
tier อยู่เพราะฉะนั้นเขากำลังทำพวกนี้อยู่ถ้าเกิดทำขึ้นไปได้เรื่อยๆเนี่ยใกล้ gap มันแคบเรื่อยๆเนี่ย มันก็ทำให้เขามีโอกาสทำยอดขายได้ดีขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าผู้บริหารถ้าเราตามมาตลอดก็จะเห็นว่า มีความ active ในการทำงานมากๆนะครับแต่ว่าเราติดอยู่นิดเดียวสำหรับตัวศุภาลัยก็คือเรื่อง valuation เพราะตอนนี้เทรด PE ในเชิงในระดับที่สูงกว่าโดยเปรียบเทียบนะครับเมื่อเทียบกับเพื่อนๆเขานะครับถ้าดู PE AP 5.8 ศุภาลัย 7.8 นะครับ Dividend Yield นะครับศุภาลัย 6.9 แต่ว่า สิริ 9% นะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีแอบๆตรงนี้นิดนึงก็เลยทำให้เราไม่ได้เลือกศุภาลัยมาเป็น top pick แต่จริงๆเราชอบเขาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นภาพ
อืม
ตอบคำถามบอมที่พูดมาโดยรวมประมาณนี้ครับ
ได้ครับคำถามที่2ต่อเนื่องครับวันนี้ขออนุญาตถาม เชิงโครงสร้างนิดนึงนะครับพี่โจเพราะว่าเราออก report ใหญ่ด้วยถามพี่โจต่อเนื่องนิดนึงคือเมื่อสักครู่เนี่ยพี่โจพูดประโยคตรงที่ว่า speculate demand ของคอนโดอ่ะ มันหายแต่ real demand มันยังอยู่อ่ะคือผมเข้าใจว่าแต่ละบริษัทอ่ะมันก็คงมีแตกต่างกันไปเนาะไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนบ้านน้อยบ้านเยอะคอนโดเยอะคอนโดน้อยเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่มันเป็นเก็งกำไรกันในคอนโดนะครับถามพี่โจว่าไอ้ประเด็นเรื่องของ real demand เนี่ยมันพอวัดได้ไหมว่าเอาแบบเฉลี่ยก็ได้ว่าไอ้ที่บอกว่า real demand มันยังอยู่อ่ะมันคือมันอยู่กี่เปอร์เซ็นต์และไอ้ที่บอกว่าแบบอาจจะแบบคนจีนหายไป property การเก็งกำไร demand หายไปไอ้พวกนี้ทั้งในประเทศและคนจีนมาเนี่ย ไอ้คำว่าหายไปเนี่ยมันคือกี่เปอร์เซ็นต์พี่พอแปะนิดหนึ่งได้ไหม
นะครับ คือปกติแล้วเนี่ย real demand จะอยู่ประมาณสัก 60% นะครับในช่วงปกตินะแล้วก็มี speculative demand กับ
อืมอืม อืม
investment demand ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะแยกยากนิดหนึ่ง
อืม
อีก 40% ถ้าให้แตกแบบคร่าวๆก็คืออย่างละครึ่งแล้วกัน นะครับ
โอเค
ในมุมของตัวที่เป็น speculative demand เนี่ยมันหายไปเกือบหมด เพราะตอนนี้มันไม่มีราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น ถูกไหมครับจะมาซื้อเก็งกำไรเอา
อืม
capital gain เอาที่ไหน นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ
อืม
80 ใน 20% ที่เป็น investment demand เนี่ยก็หายไปเยอะ นะครับแต่ว่า พี่คิดว่ามันจะหายไปประมาณสักเกินครึ่งมานิดหน่อย นะครับเกิน 50%
ก็เหลือ70อ่ะ เหลือ 60 70
เพราะฉะนั้นทั้งหมดมันเหลือ 70 แล้ว พอ 70 ตรงนี้ไอ้
อืม
real demand ก็ถูก impact เนาะจากภาพใหญ่โดยรวมๆที่ว่า
อ่าใช่เศรษฐกิจ
มันน่าจะหายไปประมาณสัก 20% ของ 60 นะครับรวมๆแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ครึ่งหนึ่ง
ในตลาด มันก็เลยหดตัวลงมาเหลือสัก 60% ของสิ่งที่มันเคยอยู่นะครับซึ่งก็ in line กันกับตัวยอดโอนกรรมสิทธิ์ที่เป็น unit เนาะ คือ unit เนี่ยปกติปีปกติมีอยู่แสนหน่วยนะครับเราจำมาเป็นภาพจำเลยแสนหน่วยทุกปีทุกปีตอนนี้เหลือแบบ 50,000 บวกลบนะครับ
โอ้โฮ
มันก็เป็นแบบนั้นแต่ว่าอันนี้คือ unit นะ price มันเพิ่มขึ้นมากกว่าเพราะในเชิง market size เนี่ย
โอเค
มันไม่ได้ลงมาเหลือแค่
โอเค
60-70% อย่างที่บอกไปเพราะ market size มันก็คือจะลงมาน้อยกว่านั้นอันนี้ก็เป็นที่มาของ รายได้และกำไรของกลุ่มที่มันลดลงเพราะ top line มันหายไปและนี่ยังมี margin อีกนะ margin ที่ต้องดันเพื่อที่ให้มียอดขายขึ้นได้มันก็เลย contract ลงมา3ปีติดต่อกันอย่างที่เราทราบกันอยู่ครับ
โอเคได้เลยครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ดาวน์โหลด paper อ่านได้นะครับวันนี้เรามีการออกตัว report ของ feedback ของ กลุ่มที่หมายถึงว่าเป็นข้อมูลสำหรับการที่เราจัดเจอลูกค้านะครับแล้วก็มีปรึกษากับ LPN เพิ่มเติมเข้ามานะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ